รายการขอบคุณทุกท่านกันแล้วกัน ที่ร่วมติดตามรับฟังรับชมกับรายการแรมโบ้โสข่าวนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปนะไป บ้านตายูนนะไปเล่นกับจีจ้าเมื่อวานจีจ้ามาแล้ว <laughs> เด็กอนุบาล เด็กอนุบาลครับอยู่โรงเรียนอนุบาลศรีศิลป์ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมครับ <laughs> ก็เลยคิดถึงเด็กๆขึ้นฮอดเด็กๆเด็กอนุบาลนะเมื่อวานก็เลยไปเล่นเนี่ยกับจีจ้านะเล่นโดเรมี่มี่มี่โดเรมองมองมองโดเรมองมองมองนะไม่ใช่โดเรม <laughs> เออเล่นกับเด็กก็สนุกดีเหมือนกันนะเอาลองไป ชมครับปิดท้ายกับช่วงแรมโบ้โสข่าวกันแล้วกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับติดตามได้ใหม่ในวันต่อไปขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เอาขึ้นฮอดแม่เต้นนางหนาเศร้าจังเตี้ย
โอ้นิ่งคักเว้ย
บอกว่ามีชีวิต
จะนิ้วไหนจะนิ้วไหนเมื่อกี้ ใจแอ้งอ่ะใจแอ้งอ่ะ
แต่
เอา
เอานี้นี้
ไหนนิ้วนี้ ใจแอ้งนิ้วนี้เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มเริ่มตั้งแต่
ตัวเรียว่างโอ้ย
ไหนอ่ะ มือทางนี้หรือทางนี้
อันนี้เล่นเลยอ่ะ
เอ๊ะ
ตัวเรียว่าง
มองมองมองเอาก็ไปไม่ถูกกันล่ะ
ไม่ลอง
โดเลมองมองเอาไม่ถูกอีกแล้ว โด โดเลมองเอาไม่ถูกอีกแล้วให้มันถูกสิให้มันถูก
เอาไปว่าอะไร
หนึ่ง
อย่า
โดเลมองเว้ย
มอง
ข้ามหัวไปอีกแล้ว
โอ้โหนะช้าง
ดูเอาไหม
อะไรมั่งมั่งมั่ง
เอ้า ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกละ เอาไหมเอา
อะไรมั่งมั่ง
มองมอง
อะไร อะไรพี่พี่
มีมี
นี่ค่ะดูกัน
มีกะโนบิตะ
ได้อย่างรู้ใจ
เป้าหยัง
ใจแอง
อยากหัว
ใจแอง
อยากหัวยังไร
พูดดีๆไม่ต้องหัวเราะ
เอานิ้วไหนนิ้วไหนนิ้วไหนยังไม่เห็นบอกนิ้วไหนเลย
อันนี้นี้
ไม่เอาต้องมีอันชี้ไง
ไม่ไม่ถูกมันต้องชี้ข้างหลังด้วยเกินไง
เอามา
นะ
นั่นน่ะโอ้ซ้ำกัน
เออค่าย
นิ้วนี้
ฮะจ๋าทำไมโง่จังตอนกินจังก็ได้
ถูกไหม ถูกเก้ ถูกนะครับ ถูกนะท่านผู้ชมทางบ้านครับ แต่แต่ก็ยังถูกเด็กว่า ว่าจ๋าทำไมโง่จังบอกกี่ครั้งทำไมใช้นิ้วนี้ ขนาดตอบถูกนิ้วนี้ก็อย่าบอกโง่จังอยู่ เอาตอบถูกทำไมว่าโง่จังก็ตอบถูกอยู่นะ ก็ตอบถูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาไป อะไรบ้าง
ใจเลย
อะไรบ้างว่างว่างโดเรมี
ไม่ใช่โดเรมอนมอนมอนไม่ใช่โดเรมองมองมอง
โดเรบ้างมอง
เอา ก็ยังมองมองมองอยู่เนี่ย
บ้างโดเรมี
ม
มี
ี
มี
มี
โดเรตา
กีกะโนบิตะ
กูไม่ได้ไม่ได้
อย่างหน่อย
โอ้ขำต้องใจแอ้งเนี่ยนะ
ใจแ
อ่าใจแอ้งอ่ะนิ้ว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 ไหน จอบชี้ก่อนสินิ้วนิ้ว
นิ้วลูก
ยังไม่ได้ชี้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ไทยดิ
เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติงแล้วติงนิ้วลูกเร็วเร็วโอ้ยนิ้วมัน
นิ้วนี้
มันติงขึ้นได้นะมันติงขึ้นนะ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
พ่อจ๋าก็อยู่เจ้าก็ยี่ก็ได้ได้ในวันนี้
จัง ก็ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้วครับตอบถูกสองครั้งแต่ก็ยังบอกว่าโง่จังโง่จัง เป็นภาษาเกาหลีหรือเปล่าครับโง่จัง โง่จังโง่ชินจังอ่ะ
โอ้ยก็ดีเปียก
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบเอา
ตัวเสียง
หนึ่งสองสาม
โดเรมอนมอนมอนโดเรมีมีมีโดเรมอนมอน
มองมองโดเล มี
มีมี
มีมี เอา ชิจุกะมาทีอย่าพึ่งสิเอาขำอะไรก็ได้ขนาดนี้
อ่ายี่กะเลยจ้า
ชิจูกะ โนบิตะ
กะไม่ได้
ใจแอง ใจแองใจแอง
เย้
เอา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 เจ๊ เออเลือกยากเว้ยทีนี้ที ถูกไหมครับ นี่แหละถูกต้องนี่นิ้วนี่ดิ ดูพ่อจ๋าทำไมโง่จังอีกแล้วครับ
โง่จ๋าไม่โง่จังบอกที่เขาก็ได้ใช้เงินดี
ทางว่าต้องใช้นิ้ว ก็ถูกอีกแล้ว ก็ถูกอีกอะก็ถูกนี่ไงก็ชี้นิ้ว ชี้นิ้วชี้ถูกแต่ก็ยังพ่อจ๋าทำไมโง่จังอีกอะ จะไปนี่ครับเทปนี้จบนี้นี่ครับ ครับดันดาราครับ